เท่าไหร่แล้วทุกคนเด็กคิดจำไม่ได้พ่อเพื่อนเยอะเกินไปเฮ้ยพ่ออันแรกเลยเดี๋ยวเกมพ่ออันแรกอันแรกอันแรกทุกคนอันแรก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 
โอ้จำไม่ได้แล้ว นิวสินิวสิ
ตัวตลกโจ๊กเกอร์อะไรเนี่ยเยอะจังเลยพ่อเฮ้ยพ่อเหมือนเราจะกำลังจะอยู่ในมินิเกมพ่อ
มีคนเจอตัวแล้ว
พ่อมีเพื่อนตุยจะต้องอุ้ยพ่อชนกล่องของขวัญของมิกกี้เมาส์
มันขึ้นบนหรือลงล่างคะอีกมาวะมาดิจะเจอทางออกเลย
เออไหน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 เดี๋ยวพ่อแป๊บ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 
ไปหาที่
อี คิว Channel พ่อ
อ่าเย้ลูกว่าไงจ้า
วันนี้คือเรามาเล่นแบบที่เป็นรอบที่ เท่าไหร่แล้วทุกคนเด็กคิดจำไม่ได้
โอ้จำไม่ได้แล้ว
<laughs> น่าจะรอบที่ลาแล้วเพราะเราไม่ได้เข้ามาในแบบนี้นานมากเลยพ่อ
อืม
<laughs> เฮ้ยว่าแต่ดูการตกแต่งของเขาใหม่ก่อนสิ
ว้าวมันเหมือนอะไรเนี่ยนิทรรศการเลยอ่ะลูก
เป็นสปอร์ตหรือกีฬาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าพ่อ
เออเหมือนในยุคกลางอ่ะ
ใช่แล้วเขาบอกเขาอัปเดต map ใหม่มาแล้วซะด้วยนะพ่อ
เหรอ
ใช่เราจะต้องลองไปเล่นดูพ่อแต่ตอนนี้เกมมันยังเริ่มเราอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นแล้วรอบต่อไปให้เพื่อนๆมาดูกันดีกว่าพ่อเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นก่อนนะทุกคนไปกัน
Let's go
ไหนมาดูดีกว่าพ่อว่ารอบนี้จะเป็นด่านอะไรพ่อเอ็กขอเอาด่าน
ได้ที่หนึ่งเฉย
เอาด่านดีๆดีกว่าไหมพ่อรอบเนี้ย
มาดิ
พ่อเพื่อนเยอะเกินไปเฮ้ยพ่ออันแรกเลยเดี๋ยวเกมพ่ออันแรกอันแรกอันแรกทุกคนอันแรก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 พ่ออยากได้อันแรกมากเลยพ่อ
มานิวสินิวสิ
map ใหม่ map ใหม่ทุกคนเดี๋ยวเกม
เย่ไป
เย้พ่อไปกันดีกว่าอีกรีบเข้าเลยดีกว่าทุกคน
Let's go
พ่อละมันคล้ายๆอะไรนะเอิม
ยิมนาสติกอ่ะ
ยิมนาสติกพ่อเฮ้ยพ่อพ่อ ตัวตลกโจ๊กเกอร์อะไรเนี่ยเยอะจังเลยพ่อโห อุ้ยพ่อพ่อรอบนี้มิกกี้เมาส์
เออเป็นกีฬา
พ่อไอคิดว่านะเขาตกแต่งมาใหม่เป็นเกี่ยวกับเกมต่างๆหรือเปล่าพ่อเหมือนจะเป็นเทศกาลนะพ่อ
เออเหมือนโอลิมปิกไง
แต่คือที่นั่นเนี่ย เออใช่
ช่วงนี้โอลิมปิกไงลูก
ช่วงนี้เขามีกีฬาอะไรหรือเปล่าพ่อไม่เข้าใจนะไอไม่
โอลิมปิกไงครับ
ไม่ค่อยดูกีฬาพ่อ <laughs> เพราะว่าบ้านอิกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ในป่าเวทมนต์พ่อรู้ไหม
อืม
เดี๋ยววางกับดักไว้ตรงนี้ดีกว่าเผื่อเปิดประตูแล้วให้ปีศาจปีศาจจะได้โดนเลยเกิดมาแล้วก็โดนและน่าสงสารจังสำรวจพ่อเฮ้ยพ่อเราต้องสำรวจ ทุกคนอันดับแรกคือเด็กคิดอยากจะสำรวจมากเลยทุกคนใช่ไหม <laughs> เราต้องสำรวจก่อนเพราะเรายังไม่เคยเล่นด่านนี้คืออะไรเฮ้ยพ่อเหมือนเราสามารถเก็บเพชรได้พ่อพ่อเนี่ยเพชรเนี่ยพ่อเห็นไหม
จริงเหรอ
เพชรเราสามารถเก็บได้เราสามารถเดินชนเก็บได้พ่อแล้วมันทำอะไรได้พ่อเหมือนมันไม่น่าจะใช่เก็บเหมือนมันโดนเดินชนมากกว่า
ขณะนี้ผู้เข้าแข่งขันกำลังจะเอาชีวิตรอดอยู่นะครับ
ประตูมีแค่นี้เหรอเนี่ย
นั่นดิเอ๊ะเดี๋ยวประตูทำไมน้อยจังพ่ออีกก็กำลังตามหาประตูเฮ้ยพ่อเหมือนเราจะกำลังจะอยู่ในมินิเกมพ่อ
มันมีคนเจอตัวแล้ว
ว่ามีเพื่อนตุยจะต้องอุ้ยพ่อชนกล่องของขวัญของมิกกี้เมาส์
มัน มันขึ้นบนหรือลงล่างนะอิงบาวามาดิจะเจอทางออกเลย
เออไหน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 เดี๋ยวพ่อแป๊บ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 
ไปหาที่วาร์ปอะมีอยู่อันนึง
เหมือนมันจะมีขึ้นบนหรือลงล่างได้ไหนเครื่องเครื่องที่ว่า
น่าจะอยู่น่าจะลงล่างมานะ
อ๋อมันมีบันไดลงล่างอยู่เพราะเมื่อกี้อีกอะไรนะวางอะไรนะบาเรียทุกคน
ใช่ ใช่ประตูอยู่ข้างล่างเลย
ไหนพ่อประตูอยู่ด้านล่างแล้วตรงไหนคือด้านล่างจำได้ขึ้นมาจากทางนี้ทุกคนจำได้ไม่ใช่ทางไหนวะอ๋อนี่ทุกคนแล้ว
ไม่ใช่ทางไหนวะ
อยู่ระหว่างบันไดอ่ะ
นี่นี่นี่ระหว่างบันไดอันนี้คือคือตรงไหนวะ
น่าจะมีหลายด้านลูกน่ามีหลาย
มันมันมีหลายด้านทุกคนนั่งออกอยู่นู้นแล้วเอามาทำไมเนี่ยเพื่อนอ่ะถูวุ่นวายมากเลย
หนีฉลองกับเสื้อใหม่ของเราหน่อยสิมิกกี้เมาส์
โอ้พ่อปีศาจมันอวดเสื้อใหม่แล้วไหนทางออกวะเนี่ยพ่อยังหาทางออกไม่เจอ
ก็ตรงมิกกี้เมาส์วิ่งมาไง
สรุปคือพ่อ แล้วพ่อไปไหนตอนเนี้ยพ่อออกยัง
ยังไม่ออกเลย
แล้วไอ้อยากรู้จ้าทางออกมันอยู่ไหนจะได้ mark เอาไว้ก่อนเราจะได้มาได้ไอ้จะได้อยู่ใกล้ทางออกก่อนเนี่ยเพื่อนเพื่อนตายกันหลายคนมากเลยทุกคนเราจะต้องช่วยเพื่อนก่อนนะคะทุกคนเพื่อเพิ่มแต้มของเราหรือรอบนี้เราจะออกไม่ได้วะไอ้ไม่เจอทาง
ใช่ ออกได้นี่ก็อยู่ตรงพ่อเนี่ยทางออกอยู่นี่อ่ะบันไดเนี่ย
ไหน อ๋อนี่เหรออ๋อมันมีหลายด้านทุกคนเด็กคิดง่าย
ออกแล้วพ่อออกแล้ว
โอ้ยจะออกแล้วเดี๋ยวจะต้องกินน้ำยาชุบแล้วก็ออกเย้ โอ้พ่อโอ้พ่อเรามีผ้าคลุมสีเขียวสีชมพูกันเพียบเลยพ่อ
ใช่
เป็นไงบ้างล่ะพ่อ
เหมือนแบบอัศวินไงก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน
โอ้ยพ่อหลบหน่อยได้ไหมอยากโชว์ความหล่อเท่ของอีกดีพ่อสวยมากโอเคทุกคนสำหรับ
มาตรงนี้
map Key ของเดคิดนะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เดคิดด้วยแล้วถ้าใครรู้ว่าเอิมไอพวกที่มีการตกแต่งต่างๆกีฬาสปอร์ตสีเหลืองแดงส้มเขียวชมพูอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเดคิดด้วยไอสีเหลืองมันกูเดทามาเลยทุกคน
<laughs>
โอเคแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้ะสวัสดีจ้ะว้าวเฮ้ยพ่อมีอะไรจะบอก
สวัสดีจ้ะ ไหน
ถ้าเราได้แรงสิบเราจะได้ผ้าคลุมสีนี้สีแดง
ว้าว ไม่นะ
เราจะต้องให้ได้เลยพ่อเย้